สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ นักเรียนเปิดไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ เรื่องที่หนึ่ง ปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ค่ะ มาดูหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ การดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ เราเรียนรู้ไปแล้วว่าปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ก็จะมีอาหาร มีน้ำ และอากาศนะคะ ทีนี้เรามาทำกิจกรรมลองทำดูค่ะ ให้ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ในภาพที่มีปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ มีปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ไหมคะ มีนะคะ ก็คือน้ำนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ต่อไปภาพที่สอง มีปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ไหมคะ ไม่มีนะคะ ไม่ต้องขีดค่ะ ต่อไปภาพที่สาม มีปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ไหมคะ มีนะคะ ก็คืออาหารนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไปค่ะ ข้อที่สี่นะคะ มีปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ไหมคะ มีนะคะ ก็คืออากาศนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ มีปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ไหมคะ ไม่มีนะคะ ไม่ต้องขีดค่ะ และข้อที่หกนะคะ มีปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ไหมคะ ไม่มีนะคะ ไม่ต้องขีดค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่ง ดูภาพนะคะ แล้วขีดเครื่องหมายถูกในภาพที่ควรปฏิบัติพร้อมให้เหตุผลค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนจะเลือกดื่มเครื่องดื่มตามภาพใด เพราะอะไร มาดูภาพแรกนะคะ ก็คือน้ำเปล่า ภาพที่สอง น้ำแดงนะคะ ส่วนภาพที่สามเป็นน้ำอัดลม นักเรียนควรเลือกดื่มเครื่องดื่มตามภาพไหนคะ ควรเลือกดื่มเครื่องดื่มตามภาพที่หนึ่งนะคะ เพราะน้ำเปล่าที่สะอาดจะช่วยลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ข้อที่สองนะคะ นักเรียนจะเลือกไปอยู่ในบริเวณตามภาพใด เพราะอะไรนะคะ มาดูภาพที่หนึ่งนะคะ ก็คือทุ่งหญ้านะคะ ภาพที่สองก็คือกองขยะนะคะ ส่วนภาพที่สามนะคะ ก็คือบนท้องถนนค่ะ นักเรียนควรจะเลือกไปอยู่บริเวณตามภาพใดคะ ควรเลือกภาพที่หนึ่งนะคะ เพราะในทุ่งหญ้ามีอากาศที่บริสุทธิ์เหมาะสำหรับการหายใจค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ นักเรียนจะเลือกกินอาหารตามภาพใด เพราะอะไร มาดูอาหารในภาพที่หนึ่งนะคะ ก็คือเค้กค่ะ อาหารในภาพที่สองก็คือไอศกรีม และอาหารในภาพที่สามก็คือผักผลไม้ค่ะ นักเรียนควรเลือกกินอาหารตามภาพใดคะ ควรเลือกกินอาหารตามภาพที่สามนะคะ เพราะว่าผักผลไม้มีสารอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายมากกว่าขนมเค้กและไอศกรีมค่ะ ต่อไปนักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ การดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของสัตว์ก็จะเหมือนกับมนุษย์นะคะ ก็คือจะมีอาหาร น้ำ และอากาศค่ะ เรามาทำกิจกรรมลองทำดูนะคะ ให้โยงเส้นจับคู่ภาพสัตว์กับที่อยู่อาศัยของสัตว์ให้ถูกต้องนะคะ พร้อมเขียนชนิดอาหารที่สัตว์เหล่านั้นกินค่ะ มีแหล่งที่อยู่อาศัยมาให้นะคะ ก็คือแหล่งน้ำและทุ่งหญ้าค่ะ เรามาดูสัตว์ตัวแรกนะคะ ก็คือปลา ปลาที่อยู่อาศัยของปลาก็คือแหล่งน้ำนะคะ อาหารของปลาก็จะเป็นพืชและสัตว์น้ำค่ะ ต่อไปม้าลายนะคะ แหล่งที่อยู่ของม้าลายก็คือทุ่งหญ้านะคะ อาหารของม้าลายก็คือหญ้าค่ะ ต่อไปช้างนะคะ แหล่งที่อยู่อาศัยของช้างก็คือทุ่งหญ้าค่ะ อาหารของช้างก็จะเป็นกล้วย อ้อย และหญ้าค่ะ ต่อไปจระเข้นะคะ แหล่งที่อยู่อาศัยก็คือแหล่งน้ำค่ะ อาหารนะคะ จระเข้เป็นสัตว์กินเนื้อนะคะ อาหารของจระเข้ก็เป็นสัตว์ต่างๆค่ะ ต่อไปนักเรียนเปิดไปที่หน้า สามสิบสี่ นะคะ แบบฝึกหัดพัฒนาการเรียนรู้ที่สอง ให้ดูภาพนะคะ แล้วบอกชื่อสัตว์และปัจจัยในภาพนะคะ ที่สัตว์ชนิดนั้นใช้ในการดำรงชีวิต และการเจริญเติบโตค่ะ พร้อมทั้งบอกเหตุผล ข้อที่หนึ่งนะคะ สัตว์ในภาพคือปลา ปัจจัยในการดำรงชีวิตคือน้ำ เพราะว่าปลานะคะ ใช้น้ำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารค่ะ ข้อที่สองนะคะ สัตว์ในภาพคือยีราฟ ปัจจัยในการดำรงชีวิตคือพืช เพราะว่ายีราฟนะคะ กินใบไม้เป็นอาหารเพื่อการเจริญเติบโตค่ะ ข้อที่สามนะคะ สัตว์ในภาพคือวัวนะคะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของวัวในภาพคืออากาศค่ะ เพราะว่าวัวใช้อากาศในการหายใจค่ะ ข้อที่สี่นะคะ สัตว์ในภาพคือลิงค่ะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของลิงในภาพก็คือน้ำนะคะ เพราะว่าลิงใช้น้ำในการดื่มกินค่ะ และข้อที่ห้านะคะ สัตว์ในภาพคือเต่า ปัจจัยในการดำรงชีวิตของเต่านะคะ ในภาพก็คือน้ำ เพราะเต่าใช้น้ำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารค่ะ ต่อไปหน้า สามสิบห้า นะคะ สรุปสาระสำคัญประจำเรื่องที่หนึ่ง ให้เติมข้อความลงในแผนผังนะคะ เพื่อสรุปเกี่ยวกับปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ค่ะ มาดูปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ ปัจจัยแรกก็คืออาหาร อาหารนะคะมีความสำคัญเพราะว่าให้พลังงานทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ ถ้าขาดปัจจัยนี้นะคะก็จะส่งผลก็คือจะทำให้ร่างกายไม่มีแรงค่ะ และไม่เจริญเติบโตและตายได้ค่ะ ต่อไปปัจจัยที่สองนะคะก็คือน้ำ น้ำมีความสำคัญเพราะว่าเป็นส่วนประกอบของร่างกายค่ะ ทำให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติ และถ้าขาดปัจจัยนี้นะคะก็จะส่งผลก็คือ ถ้าขาดน้ำเป็นเวลานานจะทำให้มนุษย์และสัตว์ตายได้ค่ะ และปัจจัยที่สามนะคะคืออากาศ อากาศนะคะมีความสำคัญเพราะใช้ในการหายใจ เพื่อให้อวัยวะต่างๆภายในร่างกายทำงานได้ตามปกติค่ะ ถ้าขาดปัจจัยนี้นะคะก็จะส่งผลก็คือจะทำให้มนุษย์และสัตว์ตายค่ะ ต่อไปเปิดไปหน้า สามสิบหก นะคะ กิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดประจำเรื่องที่หนึ่ง ให้ดูภาพนะคะ แล้วบอกว่าการกระทำในภาพสมควรทำหรือไม่ พร้อมให้เหตุผลค่ะ มาดูภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพที่มีการเผาหญ้านะคะ นักเรียนคิดว่าควรทำหรือไม่ควรทำคะ ไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าการเผาหญ้าจะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศค่ะ และมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์และสัตว์ และทำให้สัตว์ขาดแหล่งอาหารได้ค่ะ ต่อไปภาพที่สองนะคะ เป็นภาพการทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำนะคะ นักเรียนคิดว่าควรทำหรือไม่ควรทำคะ ไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าการทิ้งขยะต่างๆลงในแหล่งน้ำจะทำให้น้ำสกปรกนะคะ หรือมีสารพิษเจือปนในน้ำได้ ซึ่งอาจจะทำให้สัตว์น้ำตาย และไม่สามารถนำน้ำมาบริโภคได้ค่ะ ภาพที่สามนะคะ เป็นภาพการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ นักเรียนคิดว่าควรทำหรือไม่ควรทำคะ ควรทำนะคะ เพราะว่าการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ในปริมาณที่เหมาะสมทุกวัน จะทำให้เราได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างครบถ้วนค่ะ และภาพที่สี่นะคะ เป็นภาพการเก็บขยะนะคะ นักเรียนคิดว่าควรทำหรือไม่ควรทำคะ ควรทำนะคะ เพราะว่าการเก็บขยะจะช่วยให้ธรรมชาติสะอาดนะคะ เพราะขยะมูลฝอยจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์และสัตว์ค่ะ เสร็จแล้วเปิดไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ข้อสอง อ่านเรื่องที่กำหนดแล้วตอบคำถามค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ การใช้น้ำของมนุษย์ ปัจจุบันประชากรโลกมีจำนวนเพิ่มขึ้น ทำให้มีความต้องการใช้น้ำเพิ่มขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้มนุษย์ยังมีกิจกรรมทำลายสมดุลธรรมชาติ ที่มีผลกระทบกับน้ำ ส่งผลให้เกิดภัยแล้ง และปัญหาน้ำท่วมติดตามมา โดยในแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้นเราต้องตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว และร่วมมือกันป้องกัน แก้ไขด้วยวิธีที่เหมาะสม คำถามนะคะ ให้ยกตัวอย่างกิจกรรมที่ทำลายสมดุลธรรมชาติที่ส่งผลกระทบกับน้ำมาสองตัวอย่าง พร้อมบอกผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ คือการตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ป่าต้นน้ำถูกทำลายนะคะ จะเกิดภัยแล้งและไม่มีรากไม้อุ้มน้ำไว้ในดินค่ะ ทำให้น้ำท่วม ส่วนตัวอย่างที่สองนะคะ คือการทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแหล่งน้ำค่ะ ทำให้น้ำเน่าเสีย และไม่สามารถนำน้ำมาอุปโภคบริโภคได้ สัตว์น้ำก็จะตายนะคะ ส่วนมนุษย์ก็จะขาดน้ำและอาหารค่ะ